ชื่อปอมนะครับ วันนี้ย่างหอยพอกนะครับเอามาจากหนองบัวจันทบุรีนะครับ
เออ
เอามาสดๆเลยนะครับ
อืม
วิธีทำนะครับ คือ
อืม
การย่างนะครับ ย่างให้น้ำมันออก แล้วมันจะอร่อยมากครับ วิธีย่างนี่อร่อยที่สุดในบรรดาการทำอาหารนะครับ อร่อยมากๆเลยนะ แต่วันนี้ตามหลักแล้ว มัน
อืม
ตามมานี่เลยนะครับ
อืม
มันต้องย่างกับ
เออ
สังกะสีนะครับ
เออทำไมต้องสังกะสีวะ
เพราะสังกะสี มันจะทำให้น้ำอ่ะ
เออ
ไม่ให้ไฟดับนะครับ
อ๋อ อ๋อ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 
ถ้าเป็นตะแกรงแบบนี้มันมีรูเป็นช่องๆครับตะแกรงย่างอะครับ
อ๋อ หอยมันมีน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ หอยมีน้ำครับ หอยพอกมีดีอย่างหนึ่งมันตัวใหญ่มันอยู่ที่เป็นโคลน
เออ
ส่วนมากจะใช้เท้าไปเหยียบแล้วจะรู้ว่าจะเป็นหอยอย่างนี้นะฮะ
อืม
มันจะอยู่แถวปากโคงกลางนะครับ แล้วเวลาจะกินกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยสะดวกคือว่าที่ใช้ตะแกรง ไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าตามหลักต้องใช้สังกะสีนะฮะ
อืมอืม
ไฟก็ต้องแรงนะเวลามันจะออกน้ำน้ำจะเยอะมากนะครับ
อ๋อที่ใช้สังกะสีนี่เพื่อป้องกันน้ำลงไปโดนไฟ
เนี่ย ใช่ครับ น้ำจะลงไปโดนไฟไฟมันจะดับหมดเลยครับ
อ๋อ โอ้โหโอเคครับน้องปอม
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะกินกับอะไรนะ เดี๋ยวจะให้พี่ชายเป็นคน present ในการกินนะครับ
อืม
ไปตามไปดูเลยครับ เดี๋ยวพี่ชายปอมนะครับ นี่นะครับ พี่ชายปอมพี่ชาย มา present ในการกินหน่อยครับเร็ว
เออเออเออเอา
present หน่อย
หอยพอกหอยพอกเว้ย
present หน่อยเวลากินกินยังไง
อืมอืม
เร็ว
อ่าอ่าอ่า
present หน่อยครับ
อ่า
ร้อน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 
เออนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
นี่นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ของปอมนี่จะไม่เอาก้านออกนะครับ
อืม เฮ้ยใส่น้ำผึ้งเปล่าวะ
อ๋อไม่ใส่ฮะ
ก็พี่ใส่น้ำเออ
นี่นะครับ นี่นะครับราดลงไปนะครับ
อืม
โอ้โหนี่ โอ้โห
อืมดูอืม
เป็นไง
เป็นไงวะ
เป็นไง อะไรอ๋อต้องไอก่อนนะ ต้องไอก่อน
เออ
สุดยอดเป็นไงโอ้โหน้ำจิ้ม
อืมโอเค
โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า
ใช่
โอเค บ๊ายบายครับ
โอเคครับสวัสดีครับ